ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกัน ในโปรแกรม Paint to Sai วันนี้ก็จะมาสอนทุกคน วาดรูป โดยใช้เมาส์หนูนะ การวาดรูปโดยใช้เมาส์หนูนะคะ มีอยู่2วิธี วันนี้จะมาสอนวิธีแรกก่อน นะ วิธีแรกก็คือ เราต้องไปเอาภาพ มาจากไหนก็ได้ ภาพที่เราวาดด้วย ดินสออ่ะ ด้วยมือของเรานี่แหละ อุ้ย ลืม เอาภาพที่เราวาดเองนะคะ มา ใส่ ในโปรแกรมแล้วเรา ก็มาตัดเส้นเอานะ นี้วาด ตัวอะไรไม่รู้ โอเค เราก็ต้องมาปรับ ให้มันอ่อนก่อนเนาะ แล้วก็มา Layer Line Work แล้วก็ ตัดเส้นเลย แนะนำให้ใช้สีที่แตกต่างจากอันเก่านะคะ มันใหญ่จังอะ สัก5ก็พอแล้วมั้ง โอเค เข้มๆหน่อย ก็ การทำวิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่สะดวกที่สุด สำหรับคนที่ เพิ่งหัดในโปรแกรมในคอม แล้วก็ ยังไม่มีอุปกรณ์ ตัวช่วยที่ชัดเจนนะ แล้วเราก็ได้ใช้ รูปที่เราวาด เองด้วย ไม่ต้องไป Copy ของคนอื่นมานะ ก็ตัดเส้นไปเลย นะ แล้วก็ พอตัดเส้นปุ๊บ ก็ใช้เจ้าตัวนั้นอะ นี่ ตัว Pressure ที่สอนไปครั้งที่แล้วนะคะ ปรับเลย ปรับความเข้มอ่อนของเส้น ปรับตามใจชอบเลยว่าเราจะเอาประมาณไหน เราเอาประมาณนี้ดีไหม ดูดีหรือยัง ก็ ไม่ได้ทำนานเลย เอ้ย ไม่ใช่ how to ใช่ ก็ ถ้ามันเบี้ยวๆก็ใช้ edit เหมือนเดิม ที่สอนไป โอเค เริ่มดูดีแล้ว <laughs> วาดได้นิดเดียวบอกว่าเริ่มดูดีแล้ว โอเค ก็ เอ้ย นี่เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย วาย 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 ไม่ใช่ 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 ทำอะไรอยู่ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรพูดนะคะ <laughs> เพราะว่าเกี่ยวกับเครื่องมือก็ได้บอกไปหมดแล้วใช่ไหมล่ะ ส่วนวิธีที่2นะคะ ก็ จะกล่าวคร่าวๆแล้วกันเนาะว่า จะเป็นการ วาด ตั้งแต่แรกเลย ก็คือ วาดตั้งแต่ ร่างเส้น ตัดเส้น วาดตา วาดปาก ประมาณนี้นะคะ อ่าฮะ ดูดีแล้ว เริ่มดูดีขึ้นมาแล้ว การวาดรูปนะคะ ไม่จำเป็น ที่จะต้องแบบ ฉันต้องสวย ฉันต้องเพอร์เฟกต์อะไรอย่างนี้ การวาดรูปให้สวยนะคะ มันอยู่ที่การฝึกฝนค่ะ ซึ่ง เราไม่ควรที่จะมา ว่าตัวเองว่า ไม่มีพรสวรรค์ประมาณนี้ ทุกคนล้วนมีพรสวรรค์อยู่ในตัวค่ะ มนุษย์เป็นสัตว์ที่มีศิลปะตั้งแต่ สมัย 100 ไม่แน่ใจ ตั้งแต่ยุคหินนะคะ มนุษย์ก็ เริ่มมีการที่ระบายศิลปะบนฝาผนังถ้ำ ใช่ไหม นั่นก็คือ เป็น ธรรมชาติของมนุษย์นะคะ มนุษย์ทุกคนมีศิลปะอยู่ในตัวทั้งนั้นแหละ ทั้งการ คิดคำนวณ ทั้ง การวาดรูป การร้องเพลง การเต้น ทุกอย่างล้วนเป็นศิลปะนะคะ แต่มัน แยกเป็น แต่ละแขนงต่างหาก แล้วแต่ว่า มนุษย์จะ จัดให้มันอยู่ในรูปแบบแขนงไหนก็เท่านั้นเอง มนุษย์ก็มีการวิวัฒนาการใช่ไหมล่ะ จนปัจจุบันมนุษย์ก็สามารถ วิวัฒนาการได้ก็เหมือนกับการที่ มีคนคิดค้นอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมา อย่างเช่น พอโลกเริ่มเปลี่ยนไปใช่ไหม ก็มีการสร้างอุตสาหกรรม ทำโรงงาน แล้วก็มีการผลิตมือถือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆขึ้นมา ก็ มนุษย์ นั่นแหละทำ แล้วก็ ตอนแรกเราจะพูดเรื่องอะไรนะ อ๋อ <laughs> พูดเรื่องมนุษย์ทุกคนมีศิลปะใช่ไหม โอเค เอ๊ะ จะพูดยังไงต่อดีอะ <laughs> เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อน ใช่ เราไม่ควรที่จะมาว่าตัวเองนะคะว่า ทำไม่ได้ วาดไม่สวย ทุกอย่างนะคะ ล้วนอยู่ที่การฝึก อย่างเช่น ทุกคนก็จะตัดสินใจคนอื่นจากภายนอก ก็คือ อุ๊ย คนเนี้ย IQ เอ้ย IQ สูงนะ เป็นคนฉลาด เราสู้เขาไม่ได้แน่เลย แต่ที่ไหนได้นะคะ ความฉลาดในเรื่องการเรียนเนี่ย มันไม่เกี่ยว เอ้ย ไม่ใช่สิ IQ นะคะ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนเลย การเรียนเราต้องเรียนให้เข้าใจ เราต้องฝึกฝนนะคะ แล้วเราก็ต้อง หมั่นฝึกซ้อม หมั่นอ่านหนังสือ นะ ก็อย่างที่เห็นน่ะ คนที่เก่งแต่ว่าไม่ยอมฝึกฝน แต่ คนที่ไม่เก่งแต่ ฝึกฝนเนี่ย เอ๊ะ ไงดีวะ คนที่ เก่งแต่ไม่ยอมทำอะไรเลย กับคนที่ขยันแต่ไม่เก่งน่ะ พอถึงเวลาเข้าจริงๆแล้วอ่ะ คนที่ไม่เก่งอ่ะ จะเหนือกว่าแน่นอน จะมีโอกาสมากกว่า เพราะว่า เขา เป็นคนไม่เก่ง เขาเลยมีแรงผลักดันให้ตัวเอง ทำสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำสิ่งที่ คนเก่งเขาไม่ทำ ใช่ อย่างเช่น อ่านหนังสืออย่างเงี้ย คนเก่งเขาบอกว่า โอ๊ย ฉันจำได้แล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ฉันไม่อ่านหรอก แต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆ เฮ้ย ตรงเนี้ยมันยังไงวะ เหมือนเคยอ่านมานะ อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ อ่านบ่อยๆ ฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะทำได้คล่องนะคะ มันก็เหมือนกับการวาดรูปนี่แหละ เราต้องฝึกฝนบ่อยๆ มันถึงจะ มีการพัฒนา มีการ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้น วาดรูปสวยขึ้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะย้อนกลับ เดี๋ยวจะให้ดูรูป ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราวาดในคอมเลยนะ ครั้งแรกที่เราวาดในคอมเนี่ย เราไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีเมาส์ปากกา ไม่มี <coughs> ความรู้เรื่องนี้ ไม่รู้เลยว่าอุปกรณ์ตรงไหนเป็นตรงไหน คืออะไร อะไรยังไง เราก็ไปเปิดดู YouTube เอาว่า เขาสอนยังไง ไปดูเขาสอนเอานะคะว่า มันวาดยังไงนะ ก็ พอได้เก็บความรู้มานิดนึง เราก็ลองมาทำเองละ แล้วเราก็ได้รูปภาพมารูปนึง ตอนนั้นก็คิดว่า เรา วาดสวยแล้วแหละ แต่พอย้อนกลับไปดูนะคะ เราก็จะกลับมาคิดว่า เฮ้ย ทำไมตอนนั้นเราวาดรูปห่วยจัง ก็คือ มนุษย์ทุกคนนะคะ การที่จะหยุดอยู่กับที่หลงละเมอกับ สิ่งที่ตัวเองมีอยู่อ่ะ ก็คืออย่างเช่น เราวาด รูปมารูปหนึ่งใช่ไหม แล้วเราก็คิดว่า ฉันวาดสวยอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ฝึกฝน ไม่ได้พัฒนาอะไร ก็คิดว่า รูปอย่างนั้นอ่ะ สวย เราก็จะไม่ได้การพัฒนาอะไรเลย ทำไมไอ้ตรงนี้มันแปลกๆจังวะ <laughs> ตอนแรกก็คิดว่ามันดูดีแล้วนะ แต่พอกลับมาดูอีกทีทำไมมันแปลกๆ โอเค <laughs> ก็ประมาณนี้แหละนะ เอ๊ะ ตอนแรกพูดเรื่องวาดรูปอยู่ไม่ใช่เหรอ นี่พูดเรื่องอะไรแล้วเนี่ย โอ้ยตายแล้วฉัน นอกเรื่องเก่งจังเลยเรา นะคะ ก็จะบอกว่า ทุกคนมีพรสวรรค์ในตัวเอง ทุกคน มีพรสวรรค์ในตัวเอง แต่พรสวรรค์นั้นยังไม่ตื่นขึ้นก็เท่านั้นน่ะ เราก็แค่จะต้องปลุกพรสวรรค์นั้นให้ตื่นขึ้นมา โดยการฝึกซ้อม ฝึกฝนเยอะๆ เพื่อที่ พรสวรรค์นั้นจะได้ตื่นขึ้นมา เร็วๆ ประมาณนั้นแหละนะ <laughs> โอ๊ย ถึงไหนแล้วอ่ะ พูดไปวาดไปนี่มันก็เพลินดีนะคะ ใครที่สังเกตเห็นว่าเว้นไว้ทำไมนะคะ ก็ เว้นเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว จะบอกว่าเว้นไว้ทำไม ตัดเส้นไปเลย ไม่มีคิ้ว <laughs> เพิ่งสังเกตว่าไม่ได้วาดคิ้วว่า ทำไมไม่วาดวะ ไม่วาดแล้วกันนะ <laughs> อะไรเนี่ย แค่นี้ก็ขี้เกียจ ไม่ใช่ขี้เกียจนะคะ กลัววาดไม่ตรง นี่แหละปัญหาระดับโลกวาด ไม่เท่ากัน เอ๊ะ เราลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า เออใช่ เราลืมเปิดรูปให้ดู ก็ที่บอกไปนะคะว่าเดี๋ยวจะเปิดรูป ที่วาด นี่ รูปแรกที่เราวาดนะคะ <laughs> อายจุงเบย ทำไมมันอย่างเงี้ย ครั้งแรกที่วาดยังไม่รู้ แม้แต่การสร้าง layer ทำ เขาเรียกว่าอะไร ลงเงาเนี่ย ให้สังเกตนะคะ มันไม่มีเงา ถึงมีแต่ก็มันก็ไม่เข้ากันนะ เห็นไหม เนี่ย เหมือนกับตรงเนี้ย เนี่ย ตรงนี้ก็แปลกๆใช่ไหม ผมก็สีเดียวแล้วก็มีแสงเงาเฉยๆ พื้นหลังก็ไปเอา <laughs> จากรูปอะไรไม่รู้นะ ส่วนตรงเนี้ยตาขาวก็ไม่ได้ อุ้ย เนี่ย มันต้องอย่างนี้ใช่ไหม มันถึงจะดูดีหน่อย แต่ <laughs> มันอยู่ด้านในอย่างเงี้ย นะ เนี่ย ก็คือ แล้วพอมาลองดูรูปล่าสุดที่เราวาด รูปล่าสุดที่ว่า รูปไหนวะ รูปนี้เหรอ รูปนี้นะคะ มันก็ควรจะแตกต่างกันหรอก เพราะว่านี้ใช้เมาส์ใช่ไหม ส่วนนี้ใช้เมาส์ปากกา งั้นเดี๋ยวเอารูปเมาส์หนูที่วาดล่าสุดแล้วกันเนาะ เมาส์หนู อันนี้มั้ง อันนี้ นี้ใช้เมาส์หนู <coughs> ไม่ต้องไปสนใจด้านข้างนะคะ <laughs> อันนี้ทำโลโก้ให้เพื่อนนะ ก็ประมาณนี้แหละนะ จะเห็นความแตกต่างนะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่การฝึกฝน การฝึกฝนทำให้เราพัฒนาขึ้นนะ อุ้ย สีขาวว่าได้ไงเนี่ย เพราะฉะนั้นสู้ต่อไปค่ะ อย่ายอมแพ้ อุ้ย อย่ายอมแพ้แค่ ตอนนี้ต้นทุนเราต่ำอะไรประมาณนี้ เรายังไม่มีเมาส์ปากกา แต่ถ้าเกิดเราฝึกฝนไปเรื่อยๆ แล้วเราแน่วแน่ทางนี้ว่าเราจะวาดรูปอย่างจริงจังหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าเราอยากลองใช้สักครั้งหนึ่ง ก็ลองซื้อมาใช้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ซื้อแบบของดีไปเลยนะ เมาส์ปากกาเนี่ย เพราะว่ามัน จะยังไงดีอะ เพราะว่าถ้าซื้อแบบถูกมาเนี่ย มัน จะไม่ค่อยได้คุณภาพ แล้วมันจะพังเร็ว แล้วมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะคะ สู้ซื้อแพงๆมาใช้ได้เป็น 10-20 ปีจะดีกว่านะ ไงต่อดีอะ คลิปนี้มันจะยาวไหมเนี่ย ตัดเส้นทีนึงมันก็ต้องแต่ ตัดเส้นครั้งหนึ่งก็นานแล้วนะ เดี๋ยวดูเวลาก่อน เอ้ย <laughs> ก็ผิด อ๋อ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ จะพูดอะไรดีอะ ไม่มีเรื่องจะพูดแล้วอะ ใช่ไหมคะ โอเค ก็เวลาวาดรูปก็อย่าลืม เขาเรียกว่าอะไรอะ วาดรอยยับด้วยนะ ไม่ใช่วาดเสื้อแล้วก็ ตรงๆไปเลย เสื้อฉันตรง เสื้อฉันรีดด้วย อะไรก็แล้วแต่ มันก็ ต้องมีรอยยับบ้างแหละนะ เวลาเราใส่เสื้ออย่างเช่นชุดนักเรียนประมาณเนี้ย มันก็ต้องมีรอยยับใช่ไหมล่ะ อือหือ แล้วยังไงต่อ จะบอกอะไรต่อดีนะ ก็ ใครสงสัยอะไรยังไงก็แล้วแต่ นะ ได้ที่ใต้คลิปเลยที่คอมเมนต์ ใคร อยากให้สอนอะไรก็บอกได้ นะ มานะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอเค ก็ เดี๋ยวก็ต้อง นะ ต้องเช็คเวลาตลอด ไม่ใช่ อัดเพลิน กลับมาดูอีกทีชั่วโมงหนึ่งนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ถึงจะตัดคลิปได้ก็คือ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ก็เดี๋ยว speed คลิปก็แล้วกันเนาะ speed ดีกว่า จะได้ไม่ต้องรอกันนาน โอเค speed โอเค เฮ้อ นาน มาก เสร็จแล้ว นะ โอเค ต่อไป นี่ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมเราต้องเว้นไว้อย่างนี้ใช่ไหม ก็ต้องเปิด layer ใหม่ขึ้นมา เปิด layer ใหม่ แต่ไม่ใช่ line work นะ เปิดเป็น layer ธรรมดา แล้วเราก็ เอา เลือก pen นะคะ แล้วก็มาระบาย สาเหตุที่เราไม่ใช้ ตัว pen ใน line brush อะ เพราะว่าอะไรรู้มา สมมติเราระบายอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บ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  ปึ๊บ เนี่ย แล้วมันจะหดลง เช่นเราจะระบาย เนี้ย เอาใหม่เอาใหม่ สมมุติว่าเรามีช่องว่างอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราระบาย เราระบายปุ๊บ เนี่ย ยังเหลือช่องว่างใช่ไหม มันก็เลยเป็นสาเหตุที่เราไม่ใช้กัน เราจะสร้าง layer ใหม่แล้วค่อยมาระบายแทน นะ ดูแปลกๆ ช่างมันเถอะ ขี้เกียจแก้แล้วอ่ะ ระบาย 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 โอเค เสร็จแล้ว เย่ แล้วก็กดกรรไกรนะคะ ตัดชึบชึบ ตัดชับชับ แล้วเมื่อเรากดกรรไกรปุ๊บ layer จากที่เคยเป็น line work เนี่ย จะกลับกลายเป็น layer ธรรมดา จะมีเครื่องมือเป็นเหมือน layer ธรรมดาทั้งหมดเลย นี้เราจะมาบอกวิธีอีก เอ้ย ไม่ใช่บอกวิธี บอกเคล็ดลับดีๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นเราต้องการที่จะเปลี่ยนสีเส้นให้เป็นสีดำอย่างเงี้ย มันยังเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม แล้วก็เลือก Press C Opacity หรือเปล่า น่าจะ แล้วก็เลือกสีดำแล้วก็ระบายเลย มันจะเป็นเครื่องมืออย่างที่บอกก็คือเปลี่ยนสีของเส้นใน layer นั้นน่ะ ให้เป็นสีตามที่เราต้องการ หรือว่าเปลี่ยนสีของอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ใน layer นั้นให้เป็นสีที่เราต้องการนะ โอเค สำหรับการร่างเส้นสอนวาดเส้นนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะ โอ้โห 33 นาที ไม่เป็นไร เดี๋ยวไป speed เอา โอเค สวัสดีค่ะ